ห้า วายร้ายจากดิสนีย์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากคนดัง เรามาเริ่มกันที่เออร์ซูล่าจาก The Little Mermaid ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแฮร์ริสเกรนมิลสเตดนักแสดงนักร้องและ drag queen ชาวอเมริกันในยุค เจ็ดสิบ สกาจาก The Lion King ตัวร้ายที่แสนเจ้าเล่ห์ได้รับแรงบันดาลใจมาจากฮิตเลอร์ผู้นำพรรคนาซี โดยในหนังจะมีฉากไฮยีน่าเดินสวนสนาม ฉากนี้เหมือนแอบเอามาทำล้อเลียนท่านผู้นำนิดๆเลยนะครับ กอเทลจากเรื่อง Tangled แม่เลี้ยงของลาพันเซล ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเชอร์ริลีน ซาคิเซียน นักร้องและนักแสดงชาวอเมริกันกับเจ้าของฉายา Goddess of Pop พีทคู่ปรับตัวฉกาจของมิกกี้เมาส์ได้รับแรงบันดาลใจมาจากวอลเลส เบียรี่ นักแสดงภาพยนตร์และละครชาวอเมริกันที่โด่งดังมากในภาพยนตร์เรื่อง Min and Bill ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และตัวสุดท้ายนะครับ King Candy จากเรื่อง Where is Ralph ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอิสยาเอสวิน ลีโอโปร นักแสดงตลกชาวอเมริกัน เขาเป็นที่รู้จักกันในนาม Perfect Fool นั่นเอง